她女儿女儿แปลว่าลูกสาว เพราะนั้น她女儿ลูกสาวของเธอนะคะ ลูกสาวของเธอ คำนี้อ่านว่าจีอินจินเนอีเอียนเนียนเหนียนจินเหนียนแปลว่าปีนี้ค่ะ20岁20岁二คือสอง十คือสิบ20岁ก็คืออายุ20ปี นะคะซุยแปลว่าขวบหรือปี ปีนะคะ รวมความแล้ว她女儿今年20岁ก็คือลูกสาวของเธอปีนี้อายุ20ค่ะ นี้เรามาดู text กันนะคะ แบบเรียน ก่อนจะเรียนเรามา warm up ก่อนค่ะ อุ่นเครื่องกันนิดนึง นะคะคำที่หนึ่งอ่านว่าลิ่ว โข เหรินนะคะ ลิ่วโขเหรินค่ะลิ่วแปลว่าหกค่ะ โขปกติแปลว่าปากนะคะ ทีนี้ในที่นี้เป็นลักษณะนามของสมาชิกในครอบครัว มีลิ่วโขแสดงว่ามี6คนนะคะลิ่วโขเหรินลิ่วโขเหรินนะคะ อันนี้ก็คือ6คน หมายถึงสมาชิกในครอบครัว6คนนะคะ ข้อ2 G E R จา G E R จา หมายถึงบ้านหรือครอบครัวค่ะ ครอบครัว ค่ะ คำที่3女儿女儿หมายถึงลูกสาว ค่ะ เมื่อวานเราเรียน儿子ใช่ไหมคะ儿子คือลูก儿子คือลูกชายนะคะ เมื่อวานเราเรียนลูกชายไปแล้ว นะ มาดูคำที่4学生学生คือนักเรียน ค่ะ คำที่570岁70岁อายุ70ปีค่ะ 岁แปลว่าปีหรือขวบ คำที่6 20岁20岁ก็คืออายุ20ปี นะคะ พอทราบความหมายแล้วทีนี้ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาลูกสาวก่อน女儿女ผู้หญิงใช่ไหมคะผู้หญิง女儿ลูกสาว แต่ถ้าเอาเอ๋อขึ้นต้นก่อนเป็นเอ๋อจือ เอ๋อจือแปลว่าลูกชาย ค่ะ ทีนี้พอครูใส่ความหมายให้แล้ว เราก็สามารถตอบได้แล้วใช่ไหมคะว่าตรงกับข้อไหนข้อหนึ่งลิ่วโขเหรินตรงกับภาพไหนคะลิ่วโขเหริน一
B
二三
B
四五六นะคะตรงกับภาพ B ลิ่วโขเหรินก็คือมีสมาชิกในครอบครัว6คน คำที่สอง G E R จาใช่ไหมคะมีหลังคานะคะจา
C
C 女儿女儿คือลูกสาวใช่ไหมคะลูกสาวตรงกับข้อ
สาม
A ไปข้างบนได้เลยค่ะ
C
ข้างล่าง学生学生คือนักเรียนตรงกับข้อ
นักเรียน
E E
ข้อ E
ค่ะข้อ E ต่อไป七十岁七十岁 F F ค่ะอายุ70นะคะ20岁20岁
F D dog
D D dog
ข้อ D dog
ค่ะ6คน六口人นะคะ家บ้านหรือครอบครัว
Four
女儿ลูกสาว学生นักเรียน70岁อายุ70 20岁อายุ20ตรงกับภาพนี้นะคะ โอเค ทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนนะคะ课文一 text ที่1 text ที่1อยู่ที่ไหน在ที่学校在学校นะคะที่โรงเรียนนะคะที่โรงเรียน โอเคมีศัพท์ใหม่อยู่คำที่หนึ่งอ่านว่า G E R 家家ก็คือครอบครัวนะคะหรือบ้าน ครอบครัว บ้านค่ะ家เราสามารถเอาคำสรรพนามหนีวอทามาไว้ข้างหน้าได้หมดเลยเป็นวอจา บ้านของฉันหนีจ้า บ้านของคุณ ทาจา บ้านของเขา ได้หมดนะคะคำที่สองค่ะ พยัญชนะ โยโยเสียงสามค่ะโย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 แปลว่ามีค่ะมออีมีโยมีนะคะ ตัวนี้สระโอเหมือนกันแต่ข้างหน้าเป็นเคนะคะเคโอโค โคโคโคนะคะโคโคตัวนี้หน้าตาเหมือนปากคนใช่ไหมคะ ปกติเขาแปลว่าปากนี่แหละค่ะ แต่ในที่นี้จะเป็นลักษณะนาม ของสมาชิก ในครอบครัว อย่างเช่นเมื่อกี้ในตอนอุ่นเครื่องมันมีอันหนึ่งเขาบอกว่าลิ่ว โคเหริน ลิ่ว โคเหริน ก็แปลว่าที่บ้านนี้มี6คนนะคะมี6ปากในภาพนี่มีกี่คนคะ一二三
三。
ค่ะเพราะฉะนั้นในนี้ภาพนี้เราก็จะบอกว่าบ้านหลังนี้有三口人นะคะโยเอาเติมโยเข้าไปแปลว่ามีโย มี三口人นะคะ有三口人ในภาพนี้有三เดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องตัวเลขกันนะคะ三口人ค่ะโอเคทบทวนศัพท์ใหม่อีกทีหนึ่งคำที่หนึ่งอ่านว่าจา จาหมายถึงครอบครัวหรือบ้านนะคะเราสามารถพูดว่า我家เอาบวกคำนี้เลย我家有三口人บ้านฉันมี3คนหรือ你家你家บ้านคุณ你家有三口人บ้านคุณมี3คน他家他家บ้านเขา他家有三口人บ้านเขามี3คนแบบนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูค่ะ คำว่าโยโยมีโขโขแปลว่าปากหรือลักษณะนามของสมาชิกในครอบครัว มาดูบทสนทนาค่ะ A คุยกับ B A บอกว่า你家有几口人你家有几口人ทุกคนจำคำว่าจีได้ใช่ไหมคะเมื่อวานเราเขียนกัน1แล้วก็2อย่างนี้ใช่ไหมคะ จีแปลว่ากี่ กี่เพราะฉะนั้นจีโขก็คือมีกี่ปากจีโขเหรินก็คือมีสมาชิกกี่คนนะคะมีสมาชิกกี่คน ย่อเป็นสมชนะคะ มีสมาชิกกี่คนนะอันนี้ถามว่า你家บ้านของคุณ有มี几口人มีอยู่กี่คน ถามว่าบ้านคุณมีสมาชิกกี่คน หรือครอบครัวของคุณ บ้านคุณหรือครอบครัวคุณนะคะ มีจิโยนะ几口人มีสมาชิกกี่คนนะคะ你家有几口人นะ B ก็ตอบว่า我家有บ้านของผมนะหรือครอบครัวของผมมี三口人三口人มีอยู่3คนค่ะ มีใครบ้างพ่อแม่ลูกใช่ไหมคะเดี๋ยวครูอ่านอีกทีนะคะ A บอกว่า你家有几口人จีกับโคเสียง3อยู่ติดกันใช่ไหมคะ ข้างหน้าเลยถอยไปเสียงหนึ่งเป็นจีโขนะ ปกติคือจีโขนะจีโข你家有几口人บ้านคุณมีสมาชิกกี่คน我家有三口人ที่บ้านผมมี3คนนะคะ ทีนี้ อันนี้คือ text ที่1ค่ะ